สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บอยู่ที่หมู่บ้านเพชรนิยมตำบลสักงามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะพาทุกท่านไปดูวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวกะเหรี่ยงเพชรนิยมนะคะ และไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับวิธีการทอผ้ากะเหรี่ยงนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่หนูเวียง
สวัสดีครับ
หมู่บ้านเพชรนิยมนี่มีประวัติความเป็นมายังไงคะอยากให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
เอ่อของหมู่บ้านเพชรนิยมเดิมเนี่ยเป็นเป็นหมู่บ้านกลุ่มพี่น้องปากยอ
ค่ะ
เป็นเป็นเพชรขอนะครับจริงๆแล้วต้นกำเนิดเนี่ยลงมาจากเขาบนเขาน้ำตกเขาเรียกบ้านมะขาโคหรือน้ำตกเพชรขอ
ค่ะ
ก็ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าปีได้บ้างที่ย้ายลงมาอยู่นี่ก็เริ่มเริ่มมาประมาณสักเจ็ดหลังคาเรือน จากนั้นก็เริ่มมาขยายมีลูกหลานมาขยายเพิ่มขึ้นก็ประมาณตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าหลังคาเรือนได้
ย้ายมานานแค่ไหนแล้วคะ
เริ่มต้นจะสักเจ็ดสิบปีได้แล้วมั้งครับ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบปีเนี่ยนะครับที่ย้ายลงมา
ค่ะ
เริ่มต้นแต่ก็ไปไปมามาก็เที่ยวขึ้นไปทำมาหากินอยู่บนเขาไปทำไร่ทำสวนเก็บของป่าอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบห้า ประกาศเขตอุทยานคลองลานก็ได้ลงมาอยู่ข้างล่างทั้งหมดเลย
ค่ะ แล้วประเพณีที่สำคัญของคนที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ประเพณีของพี่น้องปากยอเนี่ยก็จะมีอยู่สามอย่างหลักๆหลักแรกเลยก็คือประเพณีการไหว้ศาล เทพารักษ์เป็นที่นับถือและเคารพนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าคนปากยอเนี่ยจะจะไม่ค่อยชอบทำลายป่าจะอยู่ต้นไม้ใหญ่เป็นเกณฑ์ก็จะทุกฤดูกาลทุกปีก็ประมาณเมษาถึงพฤษภาเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงศาลโดยการรวมกัน
ค่ะ
มาทางเลี้ยงศาลอันนี้ประเพณีที่หนึ่งเป็นการเชื่อ ประเพณีที่สองก็คือเป็นประเพณีปีใหม่ ปีปีใหม่พอถึงฤดูกาลเนี่ยเขาจะจัดปีใหม่ให้มีการ เล่นผูกข้อไม้ข้อมือคนแก่คนแก่มาดูแลและก็เป็นการเรียกขวัญให้กับลูกๆหลานๆซึ่งปีปีใหม่เนี่ยเขาก็จะมีลูกหลานอยู่ต่างถิ่นเข้ามาเยี่ยมมาหากันคล้ายๆกับประเพณีสงกรานต์ไทย
ค่ะ ค่ะ
นะประเพณีที่สามก็จะเป็นเรื่องของ การทำเรื่องของ จัดฌาปนกิจต่างๆแต่ว่าของประเพณีเขาเนี่ยเขาจะไม่ไม่ค่อยทำเหมือนคนไทยเท่าไหร่ แต่ระยะหลังๆก็เริ่มกลายๆมาเป็นคนไทย นะ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่สามหลักๆประเพณีนะที่ที่สำคัญ
แล้วอย่างสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีที่ไหนบ้างคะ
สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีอยู่ณตัวนี้ก็มีถ้ำแสงเพชรนะครับหรือว่า เขาเรียกว่าถ้ำ ประกายดาวนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทางพี่น้องปกาเกอะญอได้เริ่มเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนี้ก็คือน้ำตกเพชรขอ บนน้ำตกเพชรขอก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกอันหนึ่ง ที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวของชุมชนชาวบ้านก็ถึงเวลาหน้าร้อนก็จะไปเล่นน้ำไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วจะมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียกว่าต้นไม้ประจำ ชุมชนเนี่ยนะครับเป็นที่ทำพิธีเลี้ยงศาลเทพารักษ์เนี่ยมีต้นไม้ใหญ่เป็นพญาสัตบรรณ
ค่ะ
นะครับที่เป็นต้นไม้ใหญ่ที่ชาวบ้านใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธี
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ใต้น้ำตกนะครับ
แล้วลักษณะการแต่งกายของคนที่นี่เนี่ยเขาแต่งกันยังไงคะ
ลักษณะการแต่งกายเป็นอัตลักษณ์ของเขาเนี่ย ก็จะมีอยู่ สามประเภท ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าสาวบริสุทธิ์จะเป็นแต่งชุดขาว ถ้าเป็นคนกลางๆที่เคยแต่งงานแล้วก็จะหลากหลาย แต่ส่วนคนแก่เนี่ยก็จะ ทั่วไป
ค่ะ
ก็จะเป็นผ้าทอประจำเผ่าที่เขาทอกันเองทำกันเองใช้กันเอง
ค่ะ
ก็จะเน้นไปเรื่องของการทอมือใช้ซะมากกว่าในการแต่งกาย
ค่ะ
ก็เป็นอัตลักษณ์ส่วนผู้ชายก็จะแต่งลักษณะคล้ายๆทั่วไป ถ้าเป็นประเพณีอย่างไปงานทำบุญไหว้พระธาตุอย่างเงี้ยเขาก็จะแต่งชุดเต็มเต็มยศของเขาไป
ค่ะ
ครับแต่ถ้างานปกติทั่วไปก็จะแต่งครึ่งท่อนบ้าง ก็คือจะถ้าอยู่กับบ้านก็เป็นปกติ
ค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นไทยๆของเราเนี่ยก็จะมีการทำทอผ้าแบบผลิตเป็นเสื้อเป็นชุดใส่กันเองนะโดยใช้วัตถุดิบ
ค่ะ
ของของ ชุมชนที่หามาได้ แล้วก็ทำเพื่อจำหน่ายในส่วนหนึ่งเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของการเตรียมความพร้อม ถ้า ผู้หญิงไม่มีงานก็จะทำการทอผ้าจะเป็นของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นถุงย่ามนะไม่ว่าจะเป็นสโลงเป็นเสื้ออย่างเงี้ยนะเตรียมความพร้อมทำไว้ทอใช้เองเหลือก็จำหน่ายเป็น รายได้เสริมของของครัวเรือนไปนะครับอันนี้
ใช้เองแล้วก็ขายด้วยใช่ไหมคะ
จะใช้เองและขายด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวพาจิ๊บไปดูหน่อยได้ไหมคะ
เอาได้ครับได้ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่มือแฮแฮนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะพาเราไปดูการทอผ้าของกะเหรี่ยงกันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยยังมีกี่หลังคาเรือนที่ยังทอผ้ากันอยู่คะ
ประมาณยี่สิบหลังคาเรือนจ้ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นใครคะที่ทอผ้า
ก็จะเป็นพวกแม่บ้านแล้วก็คนแก่จ้ะ
ค่ะ แล้วคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีพอทำได้บ้างไหมคะ
ก็พอทำได้จ้ะ ส่วนมากพ่อแม่เขาจะสอนเด็ก
ค่ะ
ให้เริ่มทำตั้งแต่อายุสิบขวบ ถ้าเด็กเกินไปก็ทำไม่ได้ เด็กน้อยก็จะทำลายพื้นฐานไม่มีลาย แต่พอเขาชอบเขาทำไปเขาก็จะสรรหาใส่ลายเข้าไป
ค่ะ
จนชำนาญนานๆไปสักสามปีสี่ปีเขาก็จะเริ่มรู้จักลายแล้วเขาจะเปลี่ยนลายละ
ค่ะ
จากธรรมดาเขาจะใส่ลายเข้าไปละ จ้ะ
ลายผ้าเนี่ยแบบไหนยากแบบไหนง่ายคะ
แบบนี้จะง่ายลายสมัยใหม่ เนื้อลายมันจะไม่ถี่
ค่ะ
ถ้าลายแบบ แบบนี้ยาก เพราะต้องจกแล้วต้องแกะ ลายมันยากลายมันถี่ลายโบราณอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนมากตอนนี้เด็กไม่ค่อยทำเขาจะทำลายง่ายๆจะเป็นลายแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เพราะมันทำง่าย
อืม ค่ะ แล้วลายนี้ล่ะคะเป็นลายอะไรคะพี่สวยมากเลยค่ะ
ลายผ้าปักลูกเดยเป็นลายพระราชทานที่พระราชินีเขาให้มา
ค่ะ
คือเมื่อยี่สิบปีที่แล้วพี่สาวเขาไปเข้าเฝ้าเราก็จะเป็นผ้าของเราอย่างเงี้ยไปเอาไปให้เขาดู เขาเลยบอกว่า ลองเอาไปทอแล้วไปต่อยอดคือเอาลูกเดยมาปัก เผื่อเราจะขายได้มันจะเป็นผ้าสบาย ปักลูกเดย
ค่ะ แล้วขั้นตอนในการทอผ้าเนี่ยเริ่มจากอะไรคะ
เริ่มจากเราไปซื้อด้ายเตรียมด้ายจ้ะด้ายจะมีสองชนิดมีทั้งโทเลแล้วก็ฝ้าย ส่วนมากฝ้ายต้องใช้เวลาใช้การทำเยอะต้องต้มต้อง หาสีมาทำให้เป็นสีก็เลยไม่ค่อยมีคนนิยมใช้
ด้ายฝ้ายนี้ทำเองใช่ไหมคะ
ด้ายฝ้ายเราก็ซื้อจากตลาด ส่วนมากเขาจะซื้อผ้าโทเล ซื้อมาเสร็จคือเรากอได้ได้เลยเป็นก้อนเตรียมเดินด้ายต่อ
แล้วขั้นตอนของการกอด้ายเนี่ยทำยังไงคะ
เราก็เอาด้ายไปใส่เครื่องกอด้ายซึ่งปกยเขาเรียกเครื่องกอด้ายว่าจอกอเด
จอกอเด
ก็จะมีที่ตั้งแล้วก็จะมีไม้มาสวมแล้วก็เอาด้ายไป
ค่ะ
ไปใส่แล้วก็นั่งกอให้มันเป็นลูกใหญ่ๆแล้วแต่ ว่าเราจะเอากี่ใจ
ค่ะ
ถ้าเราทำย่ามก็ประมาณสามใจถ้าทำเสื้อก็ประมาณหกใจถ้าผ้าถุงก็สิบกว่าใจ
ค่ะ
เดินด้ายเราก็มีอุปกรณ์คือไม้ไผ่
ค่ะ
ถ้าเราทำเราก็ต้องวัดว่า อย่างย่ามก็ประมาณสามศอกครึ่ง ถ้าเชก็เสื้อเนี่ยเขาเรียกว่าเชก็ประมาณสี่ศอกหรือห้าศอกแล้วแต่คนว่าตัวใหญ่ตัว สูงตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ที่ทำก็มีไม้ไผ่มาเจาะรูแต่ละรูมันก็ต่างกัน อย่างไอ อันแรกก็จะเป็นอันใหญ่ๆเอาไม้ใส่เขาเรียก ตาทอหล่อแล้วก็มากลูและตะบีตะเลโค
อืมค่ะ
แล้วก็ถารูสุดท้ายด้วยถารู แต่ละอย่างมันก็คือมันไม่เหมือนกันจะมีรูเล็กรูใหญ่ไปแต่ละอย่าง แล้วแต่ขนาดผ้าของเราเอง
แล้วเจาะรูทำไมคะ ไว้ทำอะไรคะ
เพราะรูแต่ละรูมันไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างรูของกลูก็เอาไว้สอดไอ้ได้ปั่นที่ไว้ไว้ยก ไอ้ตะบีก็เอาไว้สอด คือสลับได้ แล้วก็อีกรูนึงคือตะเลโคเอาไว้กั้นผ้าไม่ให้มันพันกัน เวลาเราทอไปเรื่อยๆเราก็จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อย
ค่ะ แล้วการเดินด้ายทำยังไงคะ
ๆ การเดินด้ายเราก็ต้องเสียบไม้ก่อน เราจะวัดว่าเราจะทำอะไร ความสั้นความยาว พอเราวัดเสร็จเราเสียบไม้เสร็จเราก็เอาด้ายมาติด และแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันบางตรงบางอันเราก็เดินยาวไป แต่ถ้าถึงตะเลโคเราก็ต้องพัน แล้วก็เดินรอบมาอีกอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพอถึงตรงที่เราจะทำลายยกนะเราก็ต้องสอด <laughs> ด้ายเข้าไปแล้วก็ดึงไอ้ด้ายป่านออกมาเสียบอีก มันแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นลายขั้นอันแรกเอาไว้ทำสำหรับถี่หรือห่าง อันนี้จะเป็นแนไว้สำหรับยกสลับเส้นด้าย ตรงนี้ก็จะทำให้ผ้าแน่น
โอ้
เวลาเราทอมาถึงมันทำให้ผ้าไม่ติดกัน
สุดยอด
เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ
มีน้ำอะไรบ้างอะ
สำหรับอันนี้ก็เอาไว้วัดความยาว
เดินได้เสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
เป็นขั้นตอนการทอจ้ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูบ้านที่เขาทออยู่
ไกลไหมคะ
ไม่ไกลจากตรงนี้เอง
การทอผ้าหรือว่าการทำลายเนี่ยมีวิธีการทำยังไงคะ
การทอผ้าถ้าทอแบบไม่มีลายมันก็จะมีแค่แนกับกรู แต่ถ้าทำลายเขาเรียกว่าแนกิ อันเดียวก็คือลายแบบง่ายๆ ถ้าลายยากแบบนี้แนกิต้องสองอัน
อืม แต่ละอันนี้มีหน้าที่ยังไงคะ
อันนี้จะเป็นยอกแควะเอาไว้รัดเอว อันนี้จะเป็นทัตติคือหนีบผ้าไว้ไม่ให้เลื่อนหนี
ค่ะ
อันนี้คือทาแปะทำให้ผ้ามันแน่นเป็นตัวตำ อันนี้คือแนมือที่เราทอแบบไม่มีลาย อันนี้คือแนกิมีลายข้างบนสองเส้นข้างล่างสองเส้น
ค่ะ
อันนี้คือแนแนเกลอร์ข้างล่างสองเส้นข้างบนสองเส้น อันนี้คือจะลายผ้ายากสุด
อืม ค่ะ
อันนี้คือตะแปะโพเอาไว้แกะลาย อันนี้คือกลูเอาไว้สอดได้ให้มันขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้คือตะเลโคะทำให้ได้ไม่พันกัน แล้วเราค่อยเลื่อนๆขึ้นไปพอเราทำอันนู้นคือ
ค่ะ
เหลือทาโคะไม้ไผ่สองอัน นี่หมอดู
ทาโคโบ
นั่นคือทาโคโบตัวที่ยึดผ้าไว้
อืมค่ะ
แล้วก็ตัวนี้คอยาซูเราไว้ยันตัวเราไม่ให้ไปกับผ้าทำให้ผ้ามันตึง
อืมค่ะ
ถ้าไม่มีตัวนี้ผ้าเราก็จะไม่ตึง ผ้าเราจะหดผ้าเราจะเบี้ยว
ค่ะที่นี่เขามีการทออะไรบ้างคะ
ก็อย่างย่าม มีเสื้อ ผ้าถุง ผ้าสลง ผ้าพันคอ แล้วก็ผ้าสบาย
แต่ละชิ้นนี่ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ก็แล้วแต่ขนาด ถ้าเล็ก เล็กเราก็ทำสั้นมันก็ใช้เวลาน้อย
ค่ะ
แต่ถ้าของใหญ่ๆก็ใช้เวลานาน อย่างเสื้อลายมันเยอะก็ใช้เวลาเป็นเดือน ผ้าถุงก็เป็นเดือน เพราะเราต้องเอาสามชิ้นมาต่อกัน จะง่ายสุดก็ย่ามนั่นแหละ เพราะเล็กสุด ย่ามก็ประมาณสักอาทิตย์นึงอะเบ็ดเสร็จจะได้ลูกนึงอะ
ที่นี่เขามีการทำลายอะไรบ้างคะ
ถ้าลายแบบเก่าๆก็จะเป็นท่ากอแม่คลีเซอร์ทิแม่คลีแย่ทิลายแม่กวอแล้วก็ลายตีนกบ
ค่ะ
แต่ส่วนมากวัยรุ่นเขาก็จะประยุกต์กันแล้วหมดแล้วตอนนี้จะเป็นลายรูปหัวใจ ลายดอกไม้ ลายผีเสื้อ
ค่ะ
แล้วก็ลายรูปเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ลายธงชาติอะไรเขาก็ทำกัน
อืมค่ะ แล้วที่ทำอยู่นี่ลายอะไรคะ
ลายเท้าออกเคาะเป็นลายโบราณแล้วก็ลายที่ยากสุด เพราะเราใช้เนกิสองอัน
ส่วนมากอันเนี้ยเขานิยมกระทำกันตอนไหนคะกลางวันหรือกลางคืน
กลางวันกลางคืนเขาถือเขาไม่ค่อยทำกัน
อ๋อ
แล้วก็เวลาเขาจะขึ้นได้อะถ้าได้ยินเสียงจามจากที่ไหนก็เขาก็จะไม่ทำต่อละเลิกทำเพราะเขาถือว่ามันไม่เป็นเลิกสะดวกละ
ค่ะ
มันติดขัดอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเวลาทออ่ะถ้าคนในบ้านไปนอนที่อื่น หรือไปเที่ยวป่าหรือไปบ้านญาติไปนอนอ่ะเขาก็จะไม่ทอวันนั้น พอเช้าอีกวันนึงค่อยทอ แล้วก็ญาติถ้าเขาโทรมาญาติเสียอะไรเขาก็จะเลิกทอเขาไม่ทอ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเลิกไม่ดี แล้วถ้าเราขึ้นด้ายไว้เราทอไว้ ถ้าทอยังไม่เสร็จสมมุติคนในบ้านน่ะญาติสนิทเลยอ่ะเสียผ้าผืนนั้นเขาก็ไม่เอายกให้คนอื่นไปทอต่อทำต่อ
ค่ะ
เวลาคนแก่เขานั่งทอผ้าเขาห้ามเด็กนั่งใกล้ เวลานั่งใกล้เขาดึงทาแป้มาโดนเราอ่ะเขาจะหยิกเรา แล้วเขาก็จะพูดบอกเกอเดอลอเดเกอเดอเลเหมือนให้อายุยืนนานอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาถือไง เพราะเขาบอกว่าถ้าโดนไปแล้วอ่ะเดี๋ยวทำให้ไม่สบายเดี๋ยวขวัญเสียอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแก้เคล็ดด้วยการหยิก การทอเราเราขึ้นใต้ถุนบ้าน เราทอใต้ถุนบ้านเราก็ต้องตัดใต้ถุนบ้าน ถ้าเราขึ้นใต้ถุนบ้านกลับไปทอบนบ้านพอทอเสร็จเราก็ต้องมาตัดใต้ถุนบ้าน คือขึ้นตรงไหนเสร็จตรงนั้น เราจะไม่ย้ายไปที่อื่น ผ้าของเราอ่ะเป็นผ้าไม่มีด้านหน้าด้านหลัง คือเราใส่ได้หมดทั้งหน้าทั้งหลัง เพราะเราเป็นคนจริงใจเราไม่โกหก
อืมค่ะ แล้วผู้หญิงกับผู้ชายลักษณะการแต่งนี่มันแตกต่างกันยังไงคะ
เสื้อ ถ้าผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานเขาใส่กระโปรงยาว ถ้าแต่งงานแล้วต้องใส่ผ้าถุงแล้วก็ใส่เสื้อ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือใส่สลงกับเสื้อได้หมด ไม่มีแตกต่างว่าจะแยกแต่งงานไม่แต่งงาน เว้นแต่
แต่ละสีเหมือนกันไหมคะ
เหมือนสีอะไรก็ได้ เมื่อก่อนที่เขาบอกว่าสาวบริสุทธิ์ใส่เสื้อสีขาวก็คือเมื่อก่อนเป็นปีแต่ได้สีขาวไง เราไม่ได้ย้อมไม่ได้ทำอะไรอยู่บนขาวก็มีแต่ฝ้ายสีขาวเขาก็ใส่สีขาวอย่างเดียว พอเดี๋ยวนี้ได้มันเยอะสีอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นกระโปรงยาว
อืมค่ะ
ถ้าเป็นกระโปรงยาวก็ถือว่าเป็นสาวบริสุทธิ์ยังไม่แต่งงาน ถ้าแต่งงานแล้วกี่ครั้งก็ช่างกลับมาใส่ไม่ได้ ใส่ได้แค่ครั้งเดียว ตอนที่ยังไม่แต่ง
ค่ะ
แต่งงานแล้วก็จะใส่ผ้าถุงกับเสื้อ เป็นเสื้อสั้น เขาเรียกผ้าถุงกับเชโมซู ถ้าของสาวเขาเรียกเชวา ถ้าของผู้ชายจะเป็นแทตาดอกับเชโปร ให้สังเกตผู้หญิงกับผู้ชายเสื้อไม่เหมือนกัน ของผู้หญิงจะไม่มีแถบ จะเป็นพื้นืสีเดียวกันหมด
อ ม
ของผู้ชายจะเป็นแถบสีอะไรกั้นเข้าไปอีก แล้วก็จะลายก็จะผู้หญิงก็จะเยอะลายเยอะ ผู้ชายก็จะมีลายแค่สองท่อนข้างล่างกับข้างบน ส่วนมากก็จะงานแต่งงานบุญ แล้วก็งานไปเลี้ยงศาลอะไรอย่างเงี้ย งานประจำปี ถ้าอยู่บ้านส่วนมากอาจจะเป็นแค่ผู้หญิงที่ใส่ผ้าถุง แต่ข้างบนก็จะเป็นเสื้อ เพราะเสื้อมันใส่แล้วมันทำงานลำบาก
อืมค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ แล้วมันทำยากด้วย ใช้เวลาเป็นเดือนๆกว่าจะเสร็จผืนนึงอะมันก็เลยไม่ค่อยมีเขาใส่กันทุกวัน ส่วนมากก็จะเป็นเวลางานบุญงานบวชอะไรก็ค่อยใส่
วิธีการดูแลรักษาผ้ากะเหรี่ยงทำยังไงบ้างคะ
ถ้าถ้าจะเป็นผ้าโทเลดูแลง่าย คือซักธรรมดาเราตากอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายต้องดูแลยาก ถ้าเรามันเจอฝนมันจะขึ้นรา แล้วก็มันก็จะเปื่อยขาดง่าย ส่วนมากก็เลยไม่นิยมผ้าฝ้ายจะใช้แต่โทเล
แล้วเครื่องประดับใส่อะไรบ้างคะ
ก็จะมีผ้าโพกหัวนะ ผ้าโพกหัวจะมีสร้อยเวลาไปงานบุญงานแต่งอะไรอ่ะ ก็จะมีประจำของเขา แต่ผ้าโพกหัวเขาจะเน้นบานเย็นกับแดงสองอย่าง สีอื่นเขาไม่ค่อยเอา ขั้นตอนต่อไปก็คือไปดูการเย็บผ้าจ้ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดู ขั้นตอนสุดท้ายที่จะพามาดูคือการเย็บผ้าค่ะ อุปกรณ์การเย็บผ้าก็มีเข็ม มีเข็มกลัด เข็มกลัดคือยึดผ้าให้มันตึง เราจะเวลาเย็บออกมาเราจะได้ดูสวย
ค่ะ
ลายการเย็บผ้าก็มีหลายอย่างจ้ะ มีลายกระดูกปลา มีหางตะกรวด
ค่ะ
แล้วก็ลายเชือก
แล้วถ้ามีคนสนใจอยากซื้ออะไรเงี้ยค่ะ สั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
สั่งซื้อที่กลุ่มได้จ้ะ กลุ่มทอผ้าบ้านเพชรขอ
ค่ะ
โดยมีพี่เป็นประธาน
อืมค่ะ
ค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก สอง
ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่มือแฮแฮและพี่มือซูมากเลยนะคะ ที่ให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับการทอผ้ากะเหรี่ยงนะคะ ของชาวเพชรนิยมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จิ๊บได้มีโอกาสมาดูขั้นตอนการทอผ้ากะเหรี่ยงของชาวเพชรนิยมนะคะ ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียวค่ะ และจิ๊บนะคะยังได้รับรู้ถึงประเพณี วัฒนธรรมภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชนแห่งนี้ ที่มากล้ำด้วยคุณค่า ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมสู่รุ่นลูกหลานสืบต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจิ๊บและชาวกะเหรี่ยงเพชรนิยมต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ